เอาเล็กแป๊บ
มันก็35
เฮ็ดหน้าออนไลน์เขาไล่ตี
โอ้ย
ความ
ชมรมรถตู้นี่ต้องรอเลย
โอ้ยสีทองมีบ่เอาเดี๋ยว
มาได้สีสเปรย์อยู่ในกู
หน่อยเห็นโอ้ยวัยรุ่นแท้ชิวาเลย
เอาคือผมตอนนั้นนี่กัดสีผมกัดสีขาวฮาเป็นท้องเต็มหัว
เมียมาดิเอายังบ่เป็นยังบ่
เดี๋ยวตัวไฟเดี๋ยวตัวไฟ
เฮ้ย
ขาดมีขาดดอก
มีขาด
มีขาด
ยังขาด
สั่งลง
พ่อ
เอาถอย
เอาผ่ามาผ่ามา โอ้กระเลวยอดผ่านี่เจ้าไปจะว่ารัดมา
โอ้ย
ล็อกมันบอกมันตกเลยเหรอ
หัวที่สามครับโอ้ปลาสีดำปีนะบาทเดียวโอ้ยพี่เส พี่เสนะบาทเดียวไว้ปลาสีนะโอ้สี
พวกพี่ที่หนอนลายตรงนี้เนาะ
โอ้ข้างได้
พวกพี่
สบายหัวได้ไง ต้องใบหัวตรงข้าง
ไม่เอาครูบาอันไลฟ์สดนี่เนาะ
ได้ต้นตาลหอม
อันนี้โกนซะเถอะ
เบิดบ่ให้จะบ่เบิดเอาของเอานำนี่
นี่
มองออกกันอยากเฮ็ดเลย
มุยมันดำเข้มขึ้นมาเด้
โอ้วันนี้มาไม่เห็นมดได้หวานนี่
ดำเข้มขึ้นมาอีกนะเฮ้ย
บ่คือดอกเขาจะมาเฒ่าจะไปหาหยอกหาแง่ มันบ่ได้หลายของเจ้า
เกิดว่านี่อยากยอมนะ
แยมแยมหน่อย
เนาะเฮ้ยเกิดว่านี่จะยอมนะ
มันบ่ได้ขาว
มันงอกอยู่
อันนี้เชิงแต่หน่อยซื้อดอกมันงอก
หัวมันนะ
ว่ายังเลยกินข้าว